ตามหาร้านเด็ดกันอีกหนึ่งร้านย่านลาดกระบัง กับร้านอาหารไทยพื้นบ้านที่เด็ดวัตถุดิบสดใหม่ มีบ่อเลี้ยงปลาของตัวเอง ตกและจับปลาเองขึ้นมาขายสดขนาดนี้เนี่ยจะเป็นร้านไหนตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะใบตองพาทุกคนมาอยู่แถวลาดกระบังนะคะ จะพามาร้านลับขายดีมาก จากตอนแรกไม่มีหน้าร้านนะ แต่ทนเสียงเรียกร้องของลูกค้าไม่ไหวค่ะ ลูกค้าบอกอร่อยจนขอให้เปิดร้านเลยทีเดียว เคล็ดลับขายดีของเขาคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปสืบกันข้างในกับร้านครัวป้าเฉลาค่ะ
วันนี้น้องใบตองพามาตามหาร้านอร่อยกันที่ลาดกระบัง กับร้านครัวป้าเฉลา ร้านอาหารไทยพื้นบ้านที่เปิดอยู่ในบ้านของตัวเอง บรรยากาศติดริมคลองแบบนี้เลยล่ะครับ แต่ที่นี่เนี่ยไม่ได้มีดีแค่บรรยากาศนะ เพราะเรื่องอาหารก็เด็ดไม่เป็นสองรองใคร ใครมาก็ต้องสั่งก็คือหมึกผัดน้ำดำและปลานิลทอด ซึ่งที่ร้านนี้เนี่ยจะแกะมาให้พร้อมทาน เคล็ดลับความอร่อยที่ทำให้ขายดีอย่างทุกวันนี้คืออะไร เดี๋ยวน้องใบตองจะพาเราไปพูดคุยกับป้าเฉลาเจ้าของร้านกันเลยครับ
สวัสดีนะคะแม่สวัสดีค่ะโหอันนี้คือวัตถุดิบที่ร้านใช้เลยเหรอ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
แม่อันนี้คือปลาอะไรตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ปลาสีทอง
ลูกตาน่าจะใหญ่เกือบเท่ากับมือหนูแล้วอ่ะตัวนี้ประมาณกี่กิโลนะแม่คะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ประมาณหกถึงเจ็ดกิโลเพราะยังไม่ได้ชั่งใช่นะ
เจ็ดโล ปลาสีทองหนูไม่เคยได้ยินเลยอ่ะเขาเอาไปทำอะไรอ่ะคะแม่
หัวกระดูกหรืออะไรแล้วแต่แต่ไปต้มยำแล้วก็ไปทอดสมุนไพรอะไรงั้นนะใช่
มันอร่อยเหรอแม่อ่ะอันนี้อะค่ะแม่อันนี้ปลาอะไรมีครีบด้วยฮะ
ปลาทูน่า ปลาทูน่าตัวเนี้ย
จริงเหรอ
จริง
อันนี้ปลาช่อนใช่ไหมแม่ มันยังไม่ตายเลยอ่ะเมื่อกี้
ใช่ ใช่
อันนี้อ่ะอันนี้ปลาอะไรอ่ะยาวๆ
อินทรี
อ๋อ ปลาอินทรีสดทอดน้ำปลานี่คือเด็ดมากเลยนะ
จ้า ใช่
อันนี้หมึก
หมึก
เฮ้ยแม่วัตถุดิบสดมากเอามาจากไหนอ่ะ
เขาไปเอามาจากท่าเรือแหลมฉบังเลย
อ๋อ แล้วแม่เมื่อก่อนอ่ะ ไม่ได้มีหน้าร้านใช่ไหมคะเปิดมานานแค่ไหนแล้ว
ใช่ ได้เนี่ยได้ปีนพอดี
หนึ่งปีพอดีแล้วตอนนั้นขายยังไงถ้าไม่มีหน้าร้าน
ใช่ คือขายไลน์แมนอย่างเดียว
อ๋อขายออนไลน์คือ Delivery อย่างเดียวลูกค้าก็จะสั่ง
<laughs> ใช่
Delivery แต่ว่าไม่มีหน้าร้านให้ลูกค้านั่งเหรอ
ใช่ไม่
ลูกค้าเรียกร้อง
ใช่
บอกว่าเสาร์อาทิตย์นี่คือต้องจองโต๊ะ
ไม่ต้องจองโต๊ะคือต้องมา
อืม
walk in ที่หน้าร้าน
ต้องมารอ
ต้องมารออย่างเดียวคือจอง
ไม่รับจอง
จองไม่ได้จองแล้วจะไม่มีที่จะให้เขานั่งนะ
ก่อนอื่นอยากรู้ว่าปลาต่างๆ เนี่ย ตกมาเองเลยเหรอ
ถ้าตกจริงๆคือหลานคนเดียวที่ไปตก
ไปตกที่ไหนอะแม่ เวลาตกปลา
ก็ทะเลเอนี่ทะเลอันดามันแล้วก็ทะเลแถวระยองแถว
ก็คือออกปากน้ำสมุทรปราการอ่าวไทย
หัวหินอะไรใช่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 
อ๋อ แล้วแล้วแม่มีบ่อเลี้ยงด้วยใช่ป่ะ
ล่ะ มีมีบ่อ
บ่อคือเลี้ยงอะไรอะคะถ้าเป็น
ก็เลี้ยงปลานิลเลี้ยงกุ้ง
อ่า
อยู่ในบ่อนี้หมดใช่
โอเคแม่งั้นหนูมาวันนี้
อ่า
แม่แนะนำเมนูเด็ด ๆ ให้หนูที่จะทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
นะหมึกเนี่ยแหละหมึกน้ำดำแล้วเนินหมึกอะ
อ่า หมึกน้ำดำละหนึ่ง
จ้า
แล้วก็ต้มยำปลานิล
จ้า
สองอย่างนะแม่นะ
จ้า
ให้ใครทำดี
ไอ้มิ้นไอ้มิ้นทำเลยไอ้มิ้น
เออโอเคไอ้มิ้นทำโอเค
ปลาหมึกสดๆกับเมนูหมึกผัดน้ำดำไม่ต้องไปไกลถึงทะเลก็มีให้ทานที่ครัวป้าเฉลานะครับจะมีเคล็ดลับยังไงช่วงหน้ามาบุกครัวกันครับ
พูดถึงเรื่องเหนื่อยนะ
ค่ะ
ทำนานี่เหนื่อยที่สุด
โอ้
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเนี่ย
คือของจริง
จริงเหนื่อยที่สุดเลยนะเหนื่อยในชีวิตไม่เหนื่อยเหมือนทำนา
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้น้องใบตองพามาบุกร้านลับๆกันที่ลาดกระบังกับครัวป้าเฉลาร้านอาหารไทยสไตล์บ้านๆเพราะเปิดกันที่บ้านแบบจริงๆแถมบรรยากาศนี่ก็ดีดีติดริมคลองส่วนเมนูก็เน้นแต่วัตถุดิบสดใหม่ปลาหมึกสดกุ้งสดปลาสดแบบจัดเต็มตอนนี้เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำเมนูเด็ดของร้านอย่างปลาหมึกผัดน้ำดำจะมีขั้นตอนและเคล็ดลับการทำยังไงตามน้องใบตองไปเปิดสูตรกันเลยครับ
นี่เข้าครัวแล้วนะคะอยู่กับพี่มิ้นแม่ครัวมือหนึ่งสวัสดีพี่มิ้นนะคะ
ในตัวมันหนึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากหมึกผัดน้ำดำก่อนอันนี้คือคือหมึกที่เราจะใช้ถูกไหมแม่
ใช่
เติมน้ำมันค่ะ
สามเกลอพริกไทยกระเทียม
สามเกลอต่อด้วยน้ำซุปนิดนึง หมึกเลยลงไป
จะใส่รสดีหน่อยนึงผงชูรสหน่อยนึง
อ่าผงปรุงรส ผง
น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน
น้ำตาลทราย
อันนี้คือเกลือ
เกลือด้วย อันนี้เป็นซอสปรุงรสใช่ไหม
ซอสปรุงรสน้ำตาลปี๊บสองช้อนตกด้วย
เออ นี่มาแล้ว
ความดำคืออันตัวนี้
ตัวหมึกของมันนี่เองนะคะก็คือเราแยกหมึกเริ่มสุกแล้วได้แล้วใช่ไหมคะ
ตัวหมึก
ปึ๊บหมึกผัดน้ำดำนะคะ เสร็จแล้วหนึ่งเมนูยังเหลืออีกหนึ่งเมนูนะต้มยำปลานิลนะคะไปค่ะ มาต่อกันที่เมนูต้มยำปลานิลนะคะนี่ก็คือปลานิลที่บ่อเลี้ยงเองเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
เกลือเม็ด
เกลือเม็ด
ต้มยำปลานิลต้องใส่เกลือเม็ด
อ๋อทำไมอะคะ
ความนัวมันจะหนัก
เพิ่มความนัว
ใช่
ต่อด้วยเครื่องต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป แล้วก็ใส่ปลานิลลงไป
นี้เราก็จะใส่รสดีหน่อยนึง
อ่า
อันนี้คือใบกะเพรานะคะ
ใบกะเพราบิดๆหน่อยเนาะให้มันแบบกลิ่นออกนิดนึงใบมะกรูดเพิ่มไปค่ะแล้วก็อันนี้เป็นพริก อุ้ยรสจัดแน่นอนอ่ามะนาวโอ้ยเปรี้ยวปาก
อ๋อขอน้ำปลาหน่อยเหรอ
น้ำปลา โรยหน้าด้วยผักชีฝรั่งค่ะ เสร็จแล้วทุกคนพร้อมเสิร์ฟค่ะ ว้าว
ทั้งกุ้งหมึกปลามาเต็มขนาดนี้เดี๋ยวเราตามน้องใบตองไปพิสูจน์ความอร่อยกันเลยครับ
โหทุกคนน่ากินมากจัดเต็มมาเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวเราแนะนำกันก่อนนะอันนี้หมึกน้ำดำจานละสองร้อยบาทและก็อันนี้ต้มยำปลานิลคือมีสองไซส์นะคะมีไซส์เจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบนะและก็ยังมีหอยเชลล์ผัดฉ่าค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและก็กุ้งคั่วเกลือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทปิดท้ายด้วยปลานิลทอดกระเทียมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมาพร้อมน้ำจิ้มนะคะ มาค่ะต้มยำปลานิล มันไม่มีความคาวของปลานิลออกมาเลยอะทุกคนเคล็ดลับคือการใส่เกลือเม็ดเข้าไปอะมันทำให้รสชาติของต้มยำที่เป็นน้ำใสอะที่เป็นปลามันมีความเข้มแล้วคือแบบเปรี้ยวเค็มเผ็ดครบหอยเชลล์ผัดฉ่า มันมีความเผ็ดเข้มข้นหอมเครื่องผัดฉ่าแล้วหอยเชลล์อะมันสดมันนุ่มหนึบกำลังดีมาค่ะเมนูไฮไลท์ของเราวันนี้หมึกผัดน้ำดำ อืม หมึกมันกรุบอะรสชาติของหมึกน้ำดำมันจะมีความหวานนำอยู่ละมันมีไข่อยู่ข้างในด้วยมีความนุ่มๆกรึบๆกุ้งคั่วพริกเกลือ คั่วพริกเกลือมันก็จะมีความเค็มหอมกระเทียมเผ็ดนิดๆแต่มันไม่ได้เผ็ดจัดต่อกันที่ปลานิลทอด กรอบข้างนอกแล้วเนื้อปลานิลมันแน่นมันฟู ปรบมือปรบมือให้
อร่อยฟินสุดๆกับหลากหลายเมนูจากร้านครัวป้าเฉลากันไปแล้วตอนนี้ก็ได้เวลามาพูดคุยกับป้าเฉลาเจ้าของร้านที่เพิ่งเปิดร้านมาได้ไม่นานแต่ขายดิบขายดีจนลูกค้าแวะมาชิมกันแน่นร้านทุกวันแต่กว่าร้านจะเป็นที่รู้จักต้องผ่านอะไรมาบ้างไปฟังเรื่องราวกันเลยครับ
แม่จ๋าก่อนที่จะมาเปิดร้านสมัยก่อนแม่ทำอาชีพอะไรคะ
ทำนาทำนาคือยืนพื้นคือทำนาตลอด
ค่ะ อ๋ออยู่ตรงนี้เลยไหมพื้นเพคือเป็นคนที่นี่เลยไหมคะ
แม่เขาพามาอยู่ที่นี่อายุสิบเจ็ดก็ตาเขาได้
ค่ะ
ซื้อที่ที่นี่ไว้ไง
อ๋อ เออก็เลยย้ายกันมาอยู่ที่นี่
ย้ายมาอยู่ที่นี่พอเลิกทำนานี่เขาก็มีเครื่องจักรเข้ามาแล้วตอนสมัยยาย
อ๋อตอนนั้นเลิกแล้ว
เลิกแล้วไม่มี
เออ แปลว่าตอนเด็กๆก็เหนื่อยมาเยอะเหมือนกันเนาะแม่เนาะ
เหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อย
อ๋อใช่ไหม
พูดถึงเรื่องเหนื่อยนะ
ค่ะ
ทำนานี่เหนื่อยที่สุด
โอ
ห้ลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเนี่ย
คือของจริง
จึงเหนื่อยที่สุดเลยนะเหนื่อยในชีวิตไม่เหนื่อยเหมือนทำนา
อืม จุดเริ่มต้นที่จะมาทำอาหาร Delivery ขายคืออะไรคะ
หลานชายคนที่ว่าไปตกปลาน่ะ
อ่าเป็นคนต้นคิด
เขาเห็น เขาเห็นแม่เขาอ่ะ
อืม
เลี้ยงหลานใช่ไหมเลี้ยงหลานหลานไปโรงเรียนแล้วแม่ก็ว่างป้าก็ว่างอยู่
ค่ะ อ๋อ
เขาก็เลยบอกแม่เปิดขายไลน์แมนเถอะ
เออเปิดขายซะ
เออ เดี๋ยววันห้ากล่องสิบกล่องอะไร
ตอนแรกขายอะไรอะคะแม่
ก็ขายพวกโดยมาทีแรกหมดคือขายปลานิลทอดรุ่นแรกเลย
อืม อ๋อเพราะเรามีบ่อปลาอยู่แล้วแล้วก็ขายแค่ปลานิลทอด
ใช่ทอดขายขายปลา ปลานิลทอดในในน้ำปลาเนี่ยเออใช่ใช่
อ่าแค่นี้ไม่ได้มีเมนูเยอะ
มีก็มีผัดกะเพราหมูผักเพราไก่อะไรไม่มี
แต่ไม่ได้ไม่ได้พิเศษอะไรคะ
ไม่มี่มีหมึกก็หมึกธรรมดากุ้งก็กุ้งธรรมดามันก็ได้ไม่เยอะนะช่วงแรกๆประมาณขายไปสัก
อ่า ค่ะ
ทักสามสี่เดือนเนี่ยแหละก็คนก็เริ่มจะเยอะขึ้น
อืม เริ่มสั่งเยอะ
ขายดีมากๆขายข้าวสารนะวันละยี่สิบโล
อ่า ช่วงออนไลน์อย่างเดียว
ใช่ออนไลน์อย่างเดียว
ข้าวสารยี่สิบโลเลยเหรอ
ใช่ทีนี้ก็ เรียกน้องน้องเขยมาช่วย
ค่ะ
ช่วยอ่านอ่านออเดอร์
อ๋อมันเริ่มเข้ามาเยอะ
แล้วก็เราก็ทำกันสองเราก็ทำสองคน
ไม่มีคนช่วยตอนแรก
แต่ยังไม่มีคนช่วยทำสองคน
อืม ค่ะ
ทำสองคนทำไปทำมา
อืม
ทำให้พอออเดอร์เยอะเรียกคนบ้านโน้นอ่ะบ้าน
มาช่วยอีก
เรียกเขามาช่วย
เป็นธุรกิจครอบครัว
<laughs> ใช่เรียกเขามาช่วยอีก
เออ
เรียกเขามาขายได้ไปปีปีกว่า
อ้าวแม่ แล้วทำไม ถึงทำอาหารกันเป็นทำเป็นอยู่แล้ว
เออไอ้ที่ในรุ่นนี้มันทำง่ายเพราะมันในโลกโซเชียลมันเยอะใช่ไหม
อ่าดูตาม
มาดูตาเมื่อดูตามันทำดูว่า
แล้วก็ ครูพักลักจำมาแหละใช่ไหม่ทีนี้ช่วงแรกๆที่ทำขายออนไลน์อ่ะได้เยอะแค่ไหนแม่จำได้ไหม
ใช่ใช เราก็ขายไลแมนอยู่ไม่ยังไม่มีหน้าร้านอะไรเลยนะ
อ่า ค่ะ
หม่อมถนัดแดกเขามา
อ๋อเขามาถึงร้านเลย
เขามาถึงร้านเลยโดยที่ที่บ้านนี่คือว่าไม่รู้เลยสักคนว่าหม่อมมันจะมา
โดยที่ แล้วก็ยังไม่มีที่นั่ง
ไม่มีก็มีโต๊ะนี้โต๊ะเดียวถึงบอกอ่ะ
โต๊ะนี้คือเป็นศาลาเฉย
ใช่อยู่แล้ว
แล้วเขาก็รีวิว
ใช่
ลงในโซเชียลปรากฏว่าเป็นไงหลังจากคลิปเขาออกไปอืม
ใช่ มันเด้งขึ้นมาอีกโอ้โห ไลแมนก็เต็มหน้าร้านไม่มีที่จะนั่งคนมาไล่กัน
คือคนลูกค้าก็มาแต่เราไม่ยังไม่มีโต๊ะ
ก็ไม่มีที่นั่ง ใช่ ไม่มีไม่มีโต๊ะ
ให้เขากลับ
ให้เขากลับ
ซื้อกลับได้
ใช่
ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นแหละพอหม่อมถนัดแดกมารีวิวก็ทำให้คนตามมา
อ่า ใช่
เราก็เลยต้องขยายพื้นที่
ใช่
ให้ลูกค้าสามารถ
อืม
นั่งกินในร้านได้
ใช่ ก็ขนาดไม่ไม่มีที่นั่งบอกนั่งรอสอง
เลยมีคิวต่อไปไหมออกไปข้างนอก
รอสองชั่วโมงสามชั่วโมงคนรอไม่ไหวก็ต้องกลับมา
ก็คือตอนนั้นเราเพิ่มเมนูมาแล้วแม่แม่
มีเพิ่ม
อืมทีนี้อ่ะก็เป็นจุดที่ว่าพอลูกค้าเริ่มมาเยอะๆ
อ่า
เราก็เลยต่อเติมบ้านถูกไหมเราก็ปรับปรุงตรงนี้ให้มันดีขึ้นด้วยถูกไหม
ใช่ใช่ฝนตกหลานชายมันก็พาแม่ก็พาพ่อมันไปดูร้านเอกเขนกเขาก็จะมีใต้ต้นไม้อย่างนี้อ่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ
มีใต้ต้นไม้อย่างนี้เขาก็เจาะรูแบบนี้เจาะรูต้นไม้เนี่ย
อ๋อค่ะ จะได้ลูกค้านั่งสบายไม่ตากฝน
ใช่ ไม่ตากฝนไง
อืมแม่คิดว่าร้าน เนี่ยครัวป้าเฉลาเนี่ย
อ่า
ให้อะไรในชีวิตแม่บ้าง
ก็ให้หลายๆอย่างนะพูดถึงว่า ทุกวันนี้ยายก็ไม่ต้องห่วงลูกหลานไม่ต้องห่วงอะไรทำไม่รู้มันเป็นอะไรเป็นอะไรเนี่ยมันจะห่วงคนนู้นคนนี้ไปหมดเลยไง
อ่า ค่ะ ก็ให้เขาสุขสบายอ่า
ทั้งที่ยายไม่มีครอบครัวอะไรแต่มันห่วงพวกในข้างหลังไงทีนี้เราก็ไม่ต้องห่วงมันแล้วว่า
อ่า อ่า เขามีอาชีพรองรับ
พอไม่มีอาชีพที่ทำนะแต่เขาก็มีอาชีพทำของเขาอยู่แต่เราก็ไม่ต้องห่วงว่าเออ
อืมอันนี้ก็ ค่ะ ให้แม่ฝากร้านหน่อยร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิดขายอาหารนี่ที่หน้าร้านนี่
จ้ะ
เปิดสามโมงเช้า ปิดหกโมงเย็น
หกโมงเย็นมีวันหยุดไหมจ๊ะ
ใช่ โดยมากจะไม่มีนอกจากมันมีธุระจำเป็นจริงๆมันถึงต้องหยุด
อืม ธุระ แปลว่าเปิดทุกวันแต่สั่ง Delivery ได้อยู่
เปิดทุกวัน ใช่
แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะครัวป้าเฉลาวันนี้ขอบคุณแม่มากๆนะขอบคุณค่ะ
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เนื้อปลานิลที่จะใส่เห็นไหมเนื้อแน่นๆสดๆอย่างนี้เลยอ่ะแล้วตัวนี้อ่ะแม่
ปลานิลสดสด สดทุกวันจากบ่อ วันนี้พี่ไข่ตุ๋น
โอเค
พี่ไข่ตุ๋น
ตัวนี้รอก่อนยังไม่ถึงคิว ร้อยยี่สิบกับเจ็ดสิบ ใช่ปะ ขับกลับไปเนี่ยหมอนทองอ่ะกับออกเนี่ยบางปะกงอ่ะไปบางน้ำเปรี้ยวอ่ะต่อไป